Expendabros สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งเลยครับวันนี้เรามาอยู่กับ game Expendabros ซึ่งเป็น game ตัว Free to Play ของ มันเหมือนมันจะเอามาจากโบฟอสนะฮะแต่ แก้เล่นไปก่อนไม่มีตังค์จะซื้อเรื่องของเรื่องฮะ สตาร์ทดิเพื่อนโอเค player หนึ่งจอนะ
2, 1, let's go!
Let's go ยังไงวะ งั้นจริงผมเล่นน็อกไปหลายรอบแล้วเพิ่งมา cast เนี่ย วัดตอบ ใครทักเฟซมา two one go เอ้ยคิดมากคิดมากคิดมากใช่ไหมโอเคเจ้า โอเคต่อ คริสต์มาสมันชื่ออะไรนะ คริสต์มาสใช่ในหนังมันชื่อคริสต์มาสโอเคฟันชัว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 ไอ้ตัดดีดีกูไปตายอ่ะ เดี๋ยว ฮะเดี๋ยว มึงทำลายผู้บริสุทธิ์มึงต้องชดใช้ กูขอปืนด้วยเพื่อนกูจะแก้แค้น มึงจะให้กูเอาไงเพื่อน เอามาเถอะนะมึงกดปุ่มใดมั่วๆไปก็ได้ อันเนี้ย อ๋อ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  อ๋อ ไอ้แต่เล็กๆกดปุ่มไหนก็ได้ไม่ใช่ปุ่มเลยไม่ใช่ปุ่มยิงด้วยโอเคลองกดปุ่มมั่วไปเดี๋ยว Q W E R T T Y เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะกูเผื่อเรียก player 2มา ชิบหายละ เผื่อเรียก player 2มา เอาไปที่ต้องกลับไปเริ่ม game ใหม่นะฮะคือผมไม่รู้ปุ่ม key คนเล่นที่2เฮ้ยเดี๋ยว เทรนไอ้มันชื่ออะไรวะ เฮลซีซ่าเดี๋ยวไอ้นี่เป็นที่กันใช่ไหมนะ ขอลองยิงแป๊บ กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ต้องเดินเลย กูต้องกลับมาดูคนยิงแล้วใช่ไหมเนี่ย เดินอย่างนี้มันดูมันจะช้าเกินไปเราต้องไปแบบรวดเร็ววะ ฟึดไปได้หมู เดี๋ยว โอเคกูไปละกูไปละ ตบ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  โอ้เพื่อนขอดูไข่หน่อยสิเพื่อนกดให้ปืนตรงไหนวะโอเคตัว C เนาะจับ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 เอ้ยเพื่อนเราไปลุยกันหมอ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 น มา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 วนไปละบ๊ายบาย เพลงมันเหลือเกิน โอเคเดี๋ยว ทำไมคนมันตายเยอะจัง ใครแดะใคร เพื่อนเอาปืนอีกแล้วอ่ะจะเอาปืนอีกแล้วแบบโอเคให้ก็ได้กูมีแต่มีดกูไม่มีปืนโอเคกูจะให้ไงมึงกดมาเลยนะมึงกดมาเฮ้ยโอเคกูให้ก็ได้โอเคไปเราไปบู๊กันเพื่อน มึงเปิดประตูใส่กูทำไมดิ โอเคเราไปเพื่อนเราจะแค่แค้นให้นายเองนายถูกประตูฟาดตายเราจะแค่แค้นให้นายเพื่อน โอเคยิงเลยพี่ชายยิงเลยพี่ชาย ว่าตายตายตาย ตายตาย ตึบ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  ซุปเปอร์บอลซุปเปอร์พัน นะ โอ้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  อันหนึ่ง ไอ้นี่ มันคืออะไรเพื่อน นะ มึงกูจะฆ่ามึง กูจะ มึงล้อกูเล่นใช่ไหม เดี๋ยว มึงจะมาทำกูอย่างนี้ดินิสัยเสีย กูโง่ตกไปเองใช่ไหม มันหมดยุคมันแปลว่าอะไรวะเดี๋ยวค่อยนี้ด้วย กูดูค้างไว้ กรุงสีฟ้า ให้กูทำอะไรกัน
3, 2, 1, flex!
แท็บ กูต้องออกไปช่วยมันกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ากูจะฆ่า
Flexing complete!
ตึ๊ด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  ปึ๊บเอาให้เมื่อกี้แกะเชือกทำไมโกงไม่แตก โอเคถอยไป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  เฮ้ย ใครถูกมัดไว้นะ บุ้มโอเคเดี๋ยวช่วยแป๊บโกงพังโกง อ๋อให้เราช่วยใช่ไหม คริสต์มาสคริสต์มาส คริสต์มาสมาช่วยกันปามีดแล้ว Yeah Ooh yeah Yeah อะไรวะไอ้นี่มันชื่ออะไรวะลืมไปแล้วในหนัง เครื่องชินคอมพิวมีข้างบนอีกคนโอเค Trench Taser ใน game มันเขียนงี้ Trench อ๋อ เกือบตายแล้วไม่มือโอเคปึ๊บปับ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 ปับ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 โอเคไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น ถ้าขึ้นเครื่องบินนายเจ๋งมากเพื่อน ปลึ้ม ชูอะไรเนี่ยเบลดนะ โอเคช่วยคนแป๊บตอบตอบปับระเบิดโอเคเพื่อนอยากเล่นรถไหมเพื่อนเพื่อนอยากเล่นรถไหมบลึ้มโอเคขอบคุณมาก ของขวัญวันคริสต์มาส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  ขอบคุณเพื่อนที่รับ ไม่ระเบิดกู โอเคเล่นตัวนี้อย่าเดินมึงอย่าเดินเด็ดขาดอย่าเดินแค่มึงยิงมึงก็ไปแล้วโอเคบ๊ายบาย เฮ้ยไม่นิกันเดี๋ยวช่วยคนแป๊บ เอ้ยเพื่อน เล่นไฟปับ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  เก็บธงแป๊บเย่ เย่ Train ปาระเบิดลองปาระเบิดแป๊บ เอ้ยไม่ใช่ ฮึโอ้ยเย่ เมื่อกี้ใครยิงกูวะ ตรุ่มตรำตุมตำตรำตุมตำ อ๋อตัวใหญ่ใจเร็วอ๋อตัวใหญ่ใจเร็วไอ้ตัดเลิกเล่น กูอยากขึ้นเชือกกูอยากขึ้นเชือก กูขึ้นไม่ได้ โอเคกูไปละโอเคระเบิดวะ เยอะเฮียแก้แค้นเราด้วยไอ้ตัดมึงใช่ เฮียแก้แค้นให้เราด้วย ขุดดินแป๊บขุดดิน บ๊ายบายเพื่อน วุดตุ้มตามตุ้มตามตามตุ้มตาม เยอะ โอเคเพื่อนอยากเล่นรถไหมเพื่อนเพื่อนอยากเล่นรถไหมเพื่อนบุ้มขอบคุณมาก เยอะ เยอะ โอเคให้สัตว์หมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยากเล่นรถไหมเพื่อนโอเค อยากเล่นรถไหมเพื่อน โอเคขึ้นรถไป ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะฮะแล้วก็ ขอตัดจบแค่นี้แล้วกันนะ